ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ รอบนี้เรามาอยู่กันในหน้าเกมของ Lucky Neko นะครับนะแมวนรกของเรานั่นเอง ก็แน่นอนนะครับว่ามาในช่วงกู้รักในรอบแรกของวันเลย ผมแจ้งเข้าไปนะครับ9โมงถึง10โมงนะ2ค่ายค่ายละ4เกม ที่ซื้อได้ก็2เกมนี้ แล้วป้าเรือซิ่งอะ เล่นยังไงก็เกลือนะ จับแมวแล้วกันซื้อได้ด้วยอะในกลุ่มไม่มีอะไรนะครับอันนี้เขาไปเล่นตั้งแต่เมื่อคืนละ มาก็เพื่อไม่ให้เสียเวลา จัดกันเลยดีกว่านะครับผมป่ะ มาเอาทุนมาที่ 1,000 นะครับ 1,000 แน่นอนว่าเราจะซื้อที่เบ็ดน้อยๆก่อน โอเคเบ็ด5
Okay.
แต่ก็ซื้อแพงนะแมวอ่ะ บาทละ75โอเคซื้อเลยเปิดแรก แต่ถ้ามันจ่ายนะ ถ้ามันได้กำไรอะไรก็ไม่แพงอ่ะ แต่ถ้ามันเจ๊งอ่ะอะไรก็แพงหมด ว่ายังไง โอเค4ตัว ไม่หวังเยอะนะครับขอเปิดดวงแรกของวันนะดีๆหน่อย โอเคแมวมา โอ้ย60 บาท อุ้ยแมวมา ต้องจ่ายแล้วแหละ คูณไม่หยุด ต้องจ่ายแล้วแหละ <laughs> ต้องจ่ายแล้วแหละ โอ้โห10 ทีจ่ายทีเดียว60 บาท โอ้ อ่ะเทอร์โบไป อะไรกันครับเนี่ย นี่อุตส่าห์เว้นป้าตลาดมาแล้วนะ เฮ้ยอย่าสั้น โอเค ได้ มาซื้อเลย อุ้ยแมวเยอะ หวังว่าจะดีนะ เอ้ย แตกไหมหรือเปล่า ว่ายังไง scatter เอ้ย โอ้โห เลยไปไกล เอ้า โอ้โห แมว เชีย ได้สลาย เอต่อ โอเค 11มา144ก็ถือว่าดีกว่าเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้60ว่ายังไงจ๊ะ เหงามาก อุ้ยได้พัด โอเค150 150 บาท แต่รอบนี้ดูดีหน่อยนะ ยังมีทอนค่อนข้างเยอะอยู่306 บาท โอเค มันได้เพิ่มขึ้น หวังว่าไม้ต่อไปนะจะเป็นกำไร มา จัดเลย อุ้ย อุ้ย เชี่ย แสบตา ทองอลามชาม ดูดิ โอ้โห โอ้โห ว้าว เฮ้ย ยังแสบตาอยู่เลยเมื่อกี้ ยังไง J1 หรือได้10 J1 A3 โอเค โอ้โห ดูคูณดิ คูณจังตังไม่จ่ายนะ แต่พอจ่ายก็ไม่คูณ ยังไง โอ้โห โอ้โห เชียร์จัด22 บาท โอ้200อ่ะเพิ่มเบ็ดดีกว่า มา ถ้ามันถึง นะ ถ้าปั้นไปถึง375เราก็จะกลับมาซื้อที่เบ็ด5อุ้ย scatter แต่ถ้ามันไม่ถึงมันก็คงจะหมดก่อนอ่ะ เอ้ย ว่ายังไง summon หนึ่ง อุ้ย ได้คิว มอนหนึ่งมอนหนึ่ง ไม่มา อุ้ยอุ้ย90ดอกนี้ เอาดี อุ้ย ที่มันจ่ายนะแมวไม่มา ที่แมวมามันก็ไม่จ่าย อุ้ย ยังไงเพื่อน อุ้ย320เอาว่า320มาละ มาลดเบ็ด ซื้อ 4ตัว แมวไม่มาเลยนะ แต่ไม่แน่มันอาจจะมาข้างใน นี่ไงมาแล้วหนึ่ง ว่าไง โอ้ มาแต่แมวอะ มาแต่คูณ อุ้ย โอ้โห ผมนึกว่าไม่จ่ายละ อ้าว ยังไง เอ้ย สาลายหนึ่ง สาลายหนึ่ง สาลาย โอ้โห178โอ้ ขาดทุนทุกไม้178 บาท เจ๊งทุกไม้ อ่ะ โอ้ ไม่พออ่ะ ขาด5 บาท เชี่ย ปั่นเองดีไหม อ่ะ เพิ่มเบ็ดไป ดูดิ เหงานะเนี่ย K2 อุ้ย แมว แค่เนี้ย เอ้ย ยังไง ได้คิว A2 ไม่ให้ โอ้ย มาไง โอ้โห เงียบมาก ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ซื้อก็เจ๊งนะ เจ๊งทุกไม้เลย เปลี่ยนเป็น มาไง อุ้ย ยังไงครับ เคดอกนี้ 140 เอาดิ โอ้โห ไม่ต่อ อย่างเหงาเลยอะมาแมวรอบนี้ อือหือ อุตส่าห์บอกว่าขอไม่เยอะนะ ดวงแรกของวัน แล้วดูทำ เอ้ยโคมได้ เอาดี60จะรอดไหม A1 ต้องมาแล้วแหละ อือหือ เฮ้ย มันก็ยังยื้อเรานะ มายังไงจ๊ะ อุ้ย แมว โอ้โห โอเค หมดตูด โอ้สัตว์ หนีจากบ้านเรือซิ่งมานะ เราหลีกเลี่ยงมัน สุดท้ายก็ไม่รอดนะครับ ก็รอบนี้เอาทุนมา 1,000 เหลือ 6 บาท พอนะ พอก่อน เดี๋ยวไว้ค่อยเล่นรอบถัดไปแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับแมว พอแค่นี้นะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ